กับสันติสุขมโรงศรีและอุบลรัฐเถาน้อยในช่อง 5 ข่าวเป็นข่าว
สวัสดีครับนี่คือช่อง 5 ข่าวเป็นข่าวสันติสุขมรงศรีครับ
อุบลรัฐเถาน้อยค่ะ
วันนี้ผมเห็นอยู่ด้านหลังทีนี้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองของเรา
อืม
เวลาท่านผู้ชมลองนึกภาพเราขึ้น เหมือนนกน้ำมองลงมาในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ
ตึกใหญ่ๆตึกรามบ้านช่องส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ย ไม่ใช่เป็นตึกของภาครัฐนะฮะ เป็นการเติบโตของภาคเอกชนนะฮะ เพราะฉะนั้นเอกชนนี่แหละคือลมหายใจของเศรษฐกิจ นะแล้วที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่คือบรรดาโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่
เยอะมากนะพี่หนุ่ม
ไม่ใช่แค่อยู่ในกระดาษนะฮะตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่โปงเปงโปงเปงโปงเปง
ค่ะ
ความหมายคือนั่นคืออนาคตของเศรษฐกิจ ในแฟนเพจที่ซุกหัวนอนเนี่ยถ้าใครสงสัยว่าโรงแรมนารายณ์โฉมใหม่จะเป็นยังไง
ค่ะ
นี่สำหรับโรงแรมนารายณ์นะฮะเขามีการเปิดเผยข้อมูลว่า เริ่มทุบปีนี้โครงการใหม่เนี่ย จะแบ่งออกเป็น3ส่วน มูลค่ารวมเนี่ยกว่าหมื่นล้านนะฮะที่จะมาสร้างแทนที่เดิมตรงโรงแรมนารายณ์เดิมเนี่ย
ค่ะ
นะฮะก็จะมี3ส่วนก็คือ1โรงแรม6ดาวเชียงใหม่ที่ยังไม่เคยมีในเมืองไทยมาก่อนนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ต้องรอดูว่าจะเป็นบริษัทจะเป็นเจ้าไหนนะฮะ ย้ำว่ายังไม่มีในไทยมาก่อน นะฮะแล้วก็โรงแรมนารายณ์ซึ่งจะใช้ชื่อเดิม นะ